Welcome to Start with Why Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
สร้างทีมงานชั้นยอดด้วย Start with Why อย่างไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Why Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมไวธนาวัฒน์มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ครั้งนี้จะมาชวนคุยถึง Start with Why ลงลึกต่อไปนะครับ ว่าคุณจะเอาหลักการนี้เนี่ยมาใช้ในการสร้างทีมงานชั้นยอดให้กับธุรกิจที่คุณอยากสร้างขึ้นได้อย่างไรนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าคุณมีทางเลือกครับในการสร้างธุรกิจอยู่2แบบ แบบที่1เนี่ยคือธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับ อีกทางหนึ่งคือธุรกิจที่ฉาบฉวยนะครับ ธุรกิจที่ฉาบฉวยเนี่ยคุณต้องใช้วิธีการต่างๆนานานะไม่ว่าจะเป็นส่วนลดไม่ว่าจะเป็นการหลอกล่อต่างๆ เพื่อให้คนมาซื้อสินค้าหรือซื้อบริการของคุณนะครับ แล้วก็อย่าหวังเลยนะว่าลูกค้าที่คุณได้มาเนี่ยนะครับเขาจะเป็นลูกค้าที่จงรักภักดีไปกับคุณ แตกต่างกับธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับ ที่คุณสร้างธุรกิจขึ้นมาจากแก่นความเชื่อลึกๆบางอย่างนะครับ ที่ทำให้คุณเนี่ยดึงดูดลูกค้านะครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยกลายมาเป็นสาวกของธุรกิจคุณนะครับ คุณเนี่ยจะไม่สามารถเลยนะที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ชั้นยอดได้ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจครับ ให้กับคนเนี่ยมาชอบเพื่อมาทำงานกับคุณนะครับ การที่คุณจะสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนได้เนี่ยสำคัญเลยคือทีมงานนะครับ คุณจะสร้างทีมงานอย่างไรล่ะที่เขาเนี่ยจะมีความเชื่อไปกับคุณนะครับ ให้เขามีแรงบันดาลใจ มีความกระตือรือร้น ที่จะอยากสร้างธุรกิจบนความเชื่อเหมือนกันกับคุณนะครับ คุณจะทำอย่างไรนะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกับตอนที่คุณมีทางเลือกในการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนหรือฉาบฉวย เช่นเดียวกันกับการสร้างทีมเนี่ย คุณเองก็มีทางเลือกเช่นกันครับ คุณสามารถเลือกที่จะสร้างทีมงานที่เป็นทีมงานที่กระตือรือร้น หรือคุณอาจจะสร้างทีมงานที่แค่ทำงานไปวันๆก็ได้ รอรับเงินเดือนนะครับทำงานตามเจ้านายสั่งแค่นั้นพอนะครับ ถ้าเป็นคุณ คุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณจะเลือกทีมงานแบบไหนฮะ แน่นอน ทุกคนอยากได้ทีมงานที่กระตือรือร้น มีความรู้สึกร่วมไปกับคุณนะครับ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากสร้างธุรกิจแบบนี้เนี่ยขึ้นมาจริงๆ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในวงกว้างจริงๆนะครับ ประเด็นสำคัญเลยเนาะ การที่คุณจะสามารถสร้างทีมงานที่กระตือรือร้นได้เนี่ย คุณเนี่ยสามารถที่จะเอาหลัก Start with Why ไปใช้ได้ไปดูกันนะครับ โอเค ต้องบอกว่าคนที่ จะมีความรู้สึกร่วมนะครับแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะอยากทำงานกับคุณเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยไม่ได้ถูกดึงดูดใจด้วยแค่เงินเดือน นะครับแค่ว่ามีงานทำนะครับหรือแค่ได้มาทำงานนะครับคนที่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำงานที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับเราสามารถดึงดูดเขาด้วย ความเชื่อและค่านิยม นะครับความเชื่อและค่านิยมเนี่ยนะครับของตัวเราและขององค์กรนี่แหละมันคือ why คือทำไมนะครับถ้าย้อนกลับไปที่ episode ที่แล้วเมื่อวานเนี่ยคุณจะจำได้เนาะว่า ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยนะครับคุณต้องแจ่มแจ้งชัดเจนเลยนะว่าทำไมคุณต้องสร้างธุรกิจตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วทำไม ลูกค้าต้องสนใจที่จะมาซื้อสินค้าหรือบริการของคุณนะครับคุณต้องแจ่มแจ้งชัดเจนในตัวนั้นก่อนนะครับเมื่อคุณมีตัวนั้นแล้วเนี่ยนะครับให้คุณสื่อสารมันออกไปครับให้คนนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตคนที่สนใจจะมาทำธุรกิจกับคุณ เพื่อนของคุณที่คุณอยากจะชวนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเนี่ยให้คุณสื่อสาร why ของคุณออกไปนะครับถ้า why ของคุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขานะครับให้เขารู้สึกร่วมนะครับวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้เขาเปิดใจ และเริ่มมีความเชื่อมีความรู้สึกร่วมไปกับคุณ นะครับอันนี้เลยเป็นเหตุผลนะว่าการที่คุณจะสร้างทีมงาน ที่เป็นทีมงานชั้นยอดเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นด้วย why นะครับคนเก่งๆอย่างที่ว่าเนาะเขาไม่ได้ทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นให้เริ่มที่ why ยกตัวอย่างให้มันจับต้องได้นะครับผมยกตัวอย่างธุรกิจ ที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันนะครับ ธุรกิจอาหารนะครับคือร้านอาหารสุกี้ MK นะครับผมจะลองเอาวิสัยทัศน์ของเขา มากล่าวให้ฟังนะครับว่าวิสัยทัศน์หรือความเชื่อของบริษัทเขาคืออะไรนะครับความเชื่อของเขาคือ ส่งมอบความสุขแก่ลูกค้าของเราด้วยอาหารที่อร่อย มีคุณภาพท่ามกลางประสบการณ์ที่ประทับใจครับ และสร้างโอกาสความก้าวหน้าให้กับพนักงานตลอดจนส่งเสริมชุมชน และสิ่งแวดล้อม นะครับจากวิสัยทัศน์ของ บริษัท MK Suki เนี่ยนะครับมันส่งผล เรียกว่าไม่ใช่ส่งผลสิคือมันสื่อสารถึงความเชื่อและค่านิยมของเขาชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าเขาเชื่อในสิ่งนี้นะครับจากความเชื่อหรือ why vision ของเขาคือ why ขององค์กรนะครับจาก why เนี่ยมันส่งต่อออกมาถึงวิธีการทำงานของเขาเลยนะครับก็จะเห็นเลยพอผมฟัง vision ของ MK ปุ๊บเนี่ยผมต่อยอดได้ทันทีเลยว่าทำไมเขาถึงต้องให้พนักงานเนี่ย มาเต้นนะครับ เวลาเข้าไปในร้านบางทีเขาจะมีช่วงเวลาเนาะที่พนักงานมาเต้นให้ลูกค้าที่กำลังรับประทานสุกี้อยู่เนี่ยได้รับความสนุก มีความสุขไปด้วย นะครับ อันนี้คือ how เพราะฉะนั้นจาก why เนี่ยมันส่งต่อมาถึง how ทันทีเลยนะครับ จาก how ตรงนั้นเนี่ยการที่เขาให้พนักงานออกมาสร้างความสุขมาเต้น ให้ลูกค้าเนี่ยที่รับประทานสุกี้อยู่เนี่ยมีความรู้สึกร่วมมีสนุกไปด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิด what ครับ what คือลูกค้าครับ ลูกค้าที่สนุกมีความสุขประทับใจนะครับในการรับประทานอาหารอยู่ที่ MK นะครับ อันนี้คือ what คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับแนวทางของสุกี้ MK เนี่ย why คือความเชื่อคือวิสัยทัศน์ของเขานะครับ ความเชื่อค่านิยมนะครับ จาก why ของเขาเนี่ยมันส่งผลมาต่อ how how คือการกระทำเพื่อให้เกิดความเชื่อที่ออกมาเป็นรูปธรรมให้เกิดขึ้นมานะครับ what คือผลจากการลงมือทำดังกล่าว คือลูกค้าที่ประทับใจในการบริการและในสินค้าที่อร่อย มีคุณภาพของ MK นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 อย่างนี้แหละนะครับ ก็จะเห็นจุดเริ่มต้นเลยเนาะว่าจุดเริ่มต้นในการสร้างทีมงานที่ชั้นยอดเนี่ยนะครับของ MK เนี่ยมาจาก Why ที่ชัดแจ่มแจ้งขององค์กรนะครับ เมื่อ 3 อย่างนี้นะครับเกิดขึ้นมาและมันสมดุลเนาะมันจะเกิดอะไรครับ มันจะก่อให้เกิดความไว้วางใจ หรือว่า trust นะครับและทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับเห็นคุณค่าครับของสิ่งที่ MK เนี่ยสร้างขึ้นมา หรือองค์กรของคุณสร้างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณครับหน้าที่ของผู้นำองค์กรนะครับ ไม่ใช่แค่สรรหาคนที่มีความสามารถเข้ามาร่วมทีมนะฮะหน้าที่ของคุณคือ ต้องหาคนที่เชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อ ที่องค์กรคุณเชื่อและยึดถือนะครับ คุณเนี่ยไม่ได้แค่ต้องการคนที่มีทักษะความสามารถนะครับ หรือมี skill อย่างที่คุณต้องการนะครับ คนที่มี skill ตามที่คุณต้องการเนี่ยจริง ๆ มีหลากหลายเนาะนะครับ แต่คำแนะนำของคุณ SimonSinek ที่ใช้หลักการ Start with Why ก็คือว่า อย่าเอา skill เป็นตัวตั้งในการรับคนครับ แต่ให้คุณเอาทัศนคติ เอา attitude เอาความเชื่อครับ ว่าคนที่เขาเข้ามาสนใจอยากจะมาร่วมงานกับคุณเนี่ยนะครับ เขามีความเชื่อถึงค่านิยมในแบบเดียวกับคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเองเนี่ยมีความเชื่อและค่านิยมไปในทิศทางเดียวกันกับองค์กรของคุณเนี่ยนะครับ skill หรือทักษะความสามารถเนี่ยสามารถเอามา train ได้ สามารถมาสั่งสอนกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ทัศนคติที่ attitude นะครับ การสรรหาทีมงานด้วยการเริ่มต้นด้วย why หรือเพราะอะไรเนี่ยนะครับจะช่วยให้คุณวัดทัศนคติ และความเชื่อของเขานะครับว่าเขาเนี่ยเข้ากับองค์กรคุณได้หรือเปล่า หรือบางองค์กรเขาใช้คำว่ามี culture fit ไหมนะครับหรือ fit กับวัฒนธรรมขององค์กรคุณหรือเปล่านะครับเมื่อผ่านด่านนี้ไปได้เนี่ยคุณถึงค่อยไปวัดครับว่าทักษะความสามารถของเขามีพอไหม นะครับ องค์กรชั้นเลิศนะครับไม่ได้รับคนที่ทักษะความสามารถเข้ามาแล้วแล้วค่อยมากระตุ้นให้เขาทำงานนะไม่ใช่เลย ไม่ใช่ลักษณะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นองค์กรลักษณะนั้นเนี่ยรับที่ skill เข้ามาแล้วค่อยมากระตุ้น คุณทำยากมากนะครับการที่คุณจะกระตุ้นให้เขามีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำงานเนี่ยนะครับแทบจะมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆเลย แต่สิ่งที่คุณ SimonSinek แนะนำก็คือว่า ให้เอา Start with Why มาใช้ครับแล้วรับคนที่มีความกระตือรือร้นมีความเชื่อแบบเดียวกันกับองค์กรของคุณนะครับที่อยากจะเข้ามาทำงาน ด้วยความเชื่อด้วย vision วิสัยทัศน์นะครับแล้วค่อยมาสร้างแรงบันดาลใจ ให้เขาสร้างผลงานชั้นยอดครับค่อยมา train เขาครับด้วย skill ที่จำเป็นนะครับ ถ้าคุณไม่กระตุ้นให้ทีมงานคุณเชื่อในบางสิ่งบางอย่างนะ บางสิ่งที่ใหญ่กว่าเนื้องานที่เขาต้องทำเนี่ยคุณต้องกระตุ้นให้เขาเห็นภาพเลยนะว่างานที่เขาทำเนี่ยมันจะสร้างผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวของเขาเองมากๆเลยนะครับถ้าคุณไม่ทำสิ่งนั้นนะรู้ไหม พวกเขานะ จะกระตุ้นตัวเองให้ออกไปตามหางานใหม่ที่อื่นครับ แล้วองค์กรคุณก็จะเหลือแต่ทีมงานที่ไร้ซึ่งความเชื่อใดๆในองค์กรของคุณเลยนะครับครั้งนี้ก็ หมดเวลาแล้วครับกับ episode นี้นะครับ ในการที่ใช้หลักการ Start with Why ในการสร้างทีมงานชั้นยอดนะครับก็ติดตาม Start with Why Podcast ใน episode ถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Start with Why Podcast.